ส่ใจใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ต้องไปใส่ใจพระรูปนั้นนะถ้าไม่ปกติ ก็ยังมีความเป็นพระอยู่นะกูก็ต้องเคารพท่านอยู่นะพระประหลัดอะไรนะถ้าไม่ค่อยปกติ กูเห็นท่านเคยไปปีนเสาไฟฟ้าด้วยนะดูข่าวเมื่อหลายปีก่อนอ่ะขับรถไปไหนมาไหนเองอย่างเงี้ยมึงว่าน่าเคารพศรัทธาไหมล่ะ มึงก็พิจารณาเองอะนะด่ากูทุกวันใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยนะหาว่ากูเนี่ยไปด่าอะไรนะเด็กนักเรียนที่เด็กอนุบาลที่ไปประสบอุบัติเหตุอะนะ
ครับ
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับธรรมชาติครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านไป ฟังอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเช่นเคยครับ วันนี้นะครับก็ประเด็นเกี่ยวกับอาจารย์เบียร์นะครับก็ได้พูดถึงกับพระ รูปหนึ่งนะครับ ก็เป็นคลิปไลฟ์สดนะระหว่างการรอออกรายการโหนกระแสนะครับซึ่งวันนี้อาจารย์เบียร์ก็ออกโหนกระแสอีกครั้งนะครับ นะก็พบกับหมอดูนะครับ ระหว่างที่รอรายการก็จะมีการไลฟ์สดตอบปัญหา กับ ลูกศิษย์นะครับและผู้ที่เข้าไปสอบถามนะครับก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ คน ส่งมาเยอะมากนะครับผ่านทางแอดมินนะครับว่ามีพระรูปหนึ่งนี่ว่า ด่าอาจารย์เบียร์นะครับนะซึ่งอาจารย์เบียร์ก็ ออกมาพูดถึงพระรูปนี้นะครับซึ่ง เคยเห็นมาบ้างอาจารย์บอกว่าเคยเห็นอยู่แต่ว่าก็ วางอุเบกขานะครับ เพราะว่าท่านเป็นพระอยู่นะครับแต่ว่า คำถามที่ก็ มีคนถามมาเยอะนะครับอาจารย์เบียร์ก็เลย พูดถึงพระรูปนี้นะครับท่านจะพูดยังไงนะครับ อยากให้ทุกท่านไปรับฟังกันครับ
ผมถามมามากเตือนมามากเลยไม่เตือนหรอก ชอบมาถามเรื่องไอ้พระ ประหลัด
พระประหลัดอะไร
ที่ชอบมาว่าอาจารย์นะครับ คนนั้นแหละมีอยู่คนเดียวนะครับ
อ๋อเห็นอยู่ทำไมนะ
คือแบบเหมือนแบบว่านี่กันมากเลยลงในกลุ่มใหญ่ลงในนี่ แต่บอกเขาว่ายังไงดีครับอาจารย์
บอกใครพระเหรอ
บอกคนในกลุ่มเรานะครับ
ทำไม
ทักมาถามว่าเนี่ยมีแต่คนส่งมาให้ดูว่า บอกอาจารย์ด้วยนะว่าพระมาว่าอีกแล้วมาว่าอาจารย์
โอ้ช่างก็เถอะไม่มีคนก็ดูเท่าไหร่หรอก
ครับ
กูเห็นก็ไปดูทีละไม่มีใครดูมีอยู่ 3-4 คนนั่งดูอยู่ 5-6 คน นั่งด่าให้ใครฟังก็ไม่รู้นะนั่งด่าให้ยุงฟัง
ไม่ต้อง ใส่ใจใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ต้องไปใส่ใจพระรูปนั้นนะถ้าไม่ปกติ ก็ยังมีความเป็นพระอยู่นะกูก็ต้องเคารพท่านอยู่นะพระประหลัดอะไรนะถ้าไม่ค่อยปกติ กูเห็นท่านเคยไปปีนเสาไฟฟ้าด้วยนะดูข่าวเมื่อหลายปีก่อนอ่ะขับรถไปไหนมาไหนเองอย่างเงี้ยมึงว่าน่าเคารพศรัทธาไหมล่ะ มึงก็พิจารณาเองอะนะด่ากูทุกวันใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยนะหาว่ากูเนี่ยไปด่าอะไรนะเด็กนักเรียนที่เด็กอนุบาลที่ไปประสบอุบัติเหตุอะนะ
ครับ
โดนไฟคลอกรถบัสอะแล้วก็หามาใส่ร้ายป้ายสีกูว่าอะไรว่ากูเนี่ยบอกว่าเนี่ยกูพูดว่า อะไรนะเด็กเสียชีวิตเนี่ยต้องไปร้องรำทำเพลงต้องไปเอาเครื่องดนตรีมาร้องดีไม่ต้องไปไล่เอาอะไรอาวรอะไรกูพูดตอนไหนกูไม่เคยพูดสักคำ กูยังแสดงความเสียใจกับการสูญเสียในครั้งวันว่าแล้วกูสอนธรรมะด้วยซ้ำว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมไม่ว่าจะอายุน้อยอายุมากต้องตายตามเหตุตามปัจจัยภัยเวรเดียวในโลกที่ไม่สามารถช่วยเหลือกันได้คือภัยเวรจากความตายกูยังจำคำพูดในวันนั้นได้ แล้วมีคนตัดคลิป มาลงกันเยอะแยะไปหมดมีแต่คนบอกว่าโอ้โหวันนั้นสอนดีมากมันเข้าใจตามหลักคำความจริงว่าแม้จะเด็กอายุน้อยคิดว่ายังไม่ตายก็ตายนั่นแหละอนิจจังไม่เที่ยงเป็นความสูญเสียอย่างยิ่งยวดต่อแม่ต่อพ่อที่เขาไปถูกติดกับอารมณ์ไปยึดมั่นถือมั่นว่านี่ลูกฉันจึงนำมาซึ่งความทุกข์อย่างใหญ่หลวงจากการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก กูไปพูดตรงไหนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริง เนี่ยโมฆะบุรุษกล่าวตู่คนอื่นด้วยคำไม่จริง มันใช้ได้ไหมเนี่ย พระประเภทนี้เนี่ยนะแต่ก็ยังเป็นพระอยู่นะกูก็ยังบอกกูก็ยังไม่กล้าด่ารุนแรงอะนะนี่ขนาดไม่กล้าด่ารุนแรงนะ กูงงมากเลยเอากูไปด่าจังเลยหาว่ากูเนี่ยทำลายศาสนา หาว่ากูเนี่ย รับเงินจากคริสเตียนมาแล้วมาทำลายศาสนาพุทธกูแค่พูดว่ากูเคยเป็นคริสเตียนมาก่อนไปหาหลักฐานมาสิว่ากูรับเงินจากคริสเตียนยังไง อย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยคำไม่จริงกูฟ้องมาให้นี่ พระเหลืองปลิวนะ บอกก่อนนะ สบงนี่ไฟลุกนะไฟแลบนะบอกก่อนไม่เหลือนะ อย่ามายุ่งวุ่นวาย มีสติสัมปชัญญะท่านเป็นพระท่านเป็นเนื้อนาบุญแก่ประเทศชาติบ้านเมืองเป็นเนื้อนาบุญแก่ฆราวาสญาติโยมประพฤติปฏิบัติตนให้มันสมควรแก่สมณะสารูปตัวท่านด้วย ไม่ใช่เที่ยวตำหนิติติงชาวบ้านเขาในฐานะของความเป็นพระท่านไม่ควรจะออกมาพูดไม่ควรจะออกมาแสดงความเห็น ในสิ่งที่ไม่ควร ตัวผมเองเนี่ยทำงานในพระศาสนาอย่างมีสติสัมปชัญญะแก้ไขความเห็นผิดของโลกดึงคนเข้าหาหลักคำสอนพระพุทธเจ้า แต่ตัวท่านเองกลับมาห้ามผมให้กล่าวธรรมพูดธรรมนี่เรียกว่าขวางธรรม แล้วท่านยังเป็นพระแต่ทำลายคนอื่นด้วยการใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริง มันเป็นโมฆะบุรุษนะครับท่าน ทำคืนต่อธรรมคะสำรวมระวังอย่ากลับไปทำเรื่องนี้เลย ถ้าท่านอยากจะสอนธรรมะท่านเอาหลักอริยสัจสี่ของพระพุทธเจ้ามาสอนไม่ใช่เอาคนอื่นมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการดุด่าว่ากล่าวบุคคลนั้น แล้วปีนตัวเองขึ้นไปให้ตัวเองมีกระแสเกาะกลุ่มของคนที่กำลังดัง เอาคนอื่นมานั่งด่าทอต่อว่าเพื่อตัวเองมีกระแสเรียกกระแสกับตัวเองท่านอย่าไปทำเลยครับ มันไม่เหมาะสมกับสมณะสารูปของตัวท่านเอง ถ้าท่านทำอยู่ท่านวาง ไม่ต้องมาด่าผมหรอกครับมันไม่มีประโยชน์ด่าผมไม่เข้าหรอกครับผมแข็งยิ่งกว่ากระโถนนี่ท่านดูกระโถนนี่ครับนี่ มันแข็งอ่ะท่านด่าผมไม่เข้าหรอกครับผมไม่รู้สึกอะไร และสิ่งที่ผมพูดทุกอย่างมันถูกต้องตามหลักสัจจะความจริงผมสอนอริยสัจสี่ให้คนพ้นจากความทุกข์ผมสอนทุกคนให้อยู่ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าผมสอนทุกอย่างอย่างมีเงื่อนต้นเงื่อนปลายอธิบายตามหลักเหตุหลักผลสอนตามบัญญัติพระศาสดาแต่ตัวท่านเองเอาผมไปด่าทอต่อว่าไม่ได้เป็นไปตามหลักคำสอนของพระศาสดา เป็นโมฆะบุรุษนะครับท่านเลิกทำนิสัยเถอะครับท่านผมกราบอาราธนานิมนต์ กลับไปทำหน้าที่ของความเป็นพระเถอะครับกลับไปสอนหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าบัญญัติกลับไปปฏิบัติตามคำสอนตามหลักธรรมตามหลักวินัยของท่านเองเถอะจะเหมาะสมกว่า การที่ท่านแสดงความเห็นแบบนี้มันทำให้ฆราวาสญาติโยมเนี่ยตำหนิติติงกับท่านฆราวาสคนใดที่ยังไม่มีศรัทธาก็ยิ่งไม่มีศรัทธาเข้าไปอีก คนที่มีศรัทธาอยู่แล้วก็จะเสื่อมศรัทธามากลงไปกว่าเดิมไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยมีแต่โทษอย่างเดียวผมมองไม่เห็นประโยชน์ในตัวท่านที่ท่านออกมาทำแบบนี้เลยไม่มีประโยชน์แม้แต่นิดเดียว ผมกราบรัตนานิมนต์ท่านนะครับวางอุเบกขากลับไปปฏิบัติตามกิจข้อวัดของท่านในฐานะพระนะครับ ผมขอไหว้แล้วครับอนุโมทนากับท่านด้วย ท่านตำหนิติติงส่วนใดที่เป็นประโยชน์ผมขอน้อมรับไว้แต่ส่วนใดที่ไม่เป็นประโยชน์ผมขออนุญาตทำต่อไปตามหลักเหตุหลักผลตามหลักสัจจะความจริงตามธรรม ส่วนท่านก็ไปแก้ไขตัวเองใหม่นะครับให้กลับไปเริ่มต้นในการใช้ชีวิตในฐานะพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญแก่โลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ทำตัวให้เป็นสมณะสักยะปุตยะเป็นบุตรในสมณะในศากยตระกูลเป็นบุตรที่เกิดจากปากเกิดโดยธรรม เกิดจากปากหรือพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงควรทำตัวให้สมเหตุสมผลกับการเป็นฐานะของพระภิกษุสงฆ์ ถ้าทำไม่ได้อาราธนานิมนต์สึกครับง่ายที่สุดเพื่อไม่ทำลายต่อพระศาสนา แต่ถ้าท่านไม่อยากสึกก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองใหม่ให้เหมาะแก่สมณฐานะของท่านในความเป็นภิกษุผู้คู่ควรต่อการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคู่ควรแก่ลาภสักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับคู่ควรแก่ลาภสักการะที่เขาจัดไว้บูชาคู่ควรแก่การลุกรับกราบไหว้ให้อัญชลี ท่านต้องทำตัวให้เป็นเช่นนี้นะครับท่าน เพราะฉะนั้นพระประหลัดอะไรนั้นก็แล้วแต่ผมขอรัตนานิมนต์นะครับท่านช่วยเปลี่ยนตัวเองใหม่เถอะผมขออย่างน้อยจะได้เกิดศรัทธา ฆราวาสญาติโยมจะได้ศรัทธากับตัวท่านเองแล้วเมื่อเขาศรัทธากับตัวพระภิกษุสงฆ์เขาจะได้ศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยอย่าทำให้เกิดความเสื่อมเสียเดือดเนื้อร้อนใจกับคนพุทธอีกเลยครับ
แชร์
ผมกราบอาราธนานิมนต์นะครับท่าน เมตตาต่อชาวพุทธเถอะครับ ตาต่อชาวพุทธเถอะครับตาต่อชาวพุทธเถอะครับ ก็คือว่าจะไม่พูดวันนี้แอดมินถามพอดีเห็นมานานมากแล้วแต่ก็วางเฉย
มันมีคนส่งมันมีคนส่งเยอะ แล้วเขาถามว่ามีเขาถามประมาณว่าเนี่ยไปบอกอาจารย์ด้วยนะมีเนี่ย ก็คนส่งเยอะ
คือบอกแล้วว่าถ้าอาจารย์ไม่เห็นอะไรสดอาจารย์จะไม่พูด ไม่ใช่ไม่เห็นนะเห็นหมดทุกอย่างอะไรใครส่งมาเนี่ยส่งมาแต่ละวันส่งมาฟ้องกูทุกวันอ่ะ มาแต่ละวันแต่ละวันไม่เว้นแต่ละวันแต่กูไม่พูดกูไม่สนใจถ้าไม่ถามในไลฟ์สดกูยังยืนยันความเห็นเดิมว่าถ้ากูไม่เห็นในไลฟ์สดกูไม่พูด แต่ถ้ามีใครพูดขึ้นมาในไลฟ์สดมาถามในไลฟ์สดเตรียมตัวกูจะพูดแน่ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เห็นในไลฟ์สดกูจะบอกแล้วว่ากูจะด่าเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นกูจะไม่ด่าที่อื่นกูจะไม่อัดคลิปด่าใครกูจะด่าเฉพาะในไลฟ์สดด่าเสร็จแล้วจบไป เห็นมาหลายวันไม่ใช่ไม่เห็นเห็นมาตั้งนานแล้วเห็นหมดแหละกูเห็นทุกอย่างทุกเรื่องกูรู้ทุกอย่างทุกเรื่องแต่กูไม่พูด มันไม่ใช่เรื่องที่จะพูด แต่ถ้ามาในไลฟ์สดเนี่ยกูพูดแน่เพราะมันเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มาก